จะขอกู้เงินแบบไม่มากนัก สามพัน สี่พัน หรือสุดกรอบที่ หนึ่งหมื่น บาท ฟังดูแล้วก็อาจจะน้อย น้อยๆแบบนี้ไม่ผ่านอนุมัติก็เยอะแยะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบนี้ จะขอกู้เงินกับ Snap Cash จะเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะเขาเองบอกเลยว่า อนุมัติผลได้เร็วเวอร์สุดๆ จริงหรือไม่ เลยไปทดลองกู้มาแล้ว สรุป อนุมัติได้เร็วจริง ไม่ถึง ห้า นาทีนี่รู้เรื่องเลย แต่ว่าไม่ผ่านซะงั้น นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ อนุมัติได้เร็วมาก แต่ว่าไม่ผ่าน เลยมาค้นหาสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ผ่าน จนได้ถึงบางอ้อ ฉะนั้นในวันนี้จะมาบอกวิธี ซึ่งไล่ตาม step แล้วอาจจะพลาดอะไรไป แต่ไม่เป็นไร สามารถสมัครได้ หากว่าคุณสมัครไม่ผ่านสมัครได้ใหม่ แต่ต้องรอสักระยะ รอสัก สามสิบ วันค่อยสมัครใหม่แล้วกัน ง่ายๆเลยนะ คือเริ่มจาก Snap Cash เอง เขาเป็นสินเชื่อที่อยู่ในแอป YouShoot ซึ่งแอป YouShoot คุณก็ต้องดาวน์โหลดมาก่อน แล้วที่สำคัญต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดซะก่อน ใครที่มีแอป YouShoot อยู่แล้ว คุณเข้าไปเช็คนะ แล้วก็ใครที่อัปเดตแอปแล้ว คุณจะเห็นว่าจะมีสินเชื่อ Snap Cash ให้คุณได้กดสมัคร ซึ่งในส่วนตรงนี้ Snap Cash เองเขาไม่ได้ fix รายได้ขั้นต่ำของใครไว้ แล้วก็กู้ได้แค่คนละสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนได้แค่ หนึ่ง ปีจบ การจะกู้เงินให้ผ่านจริงๆ ไม่ยากนะ เพราะว่าคุณเดาเขาไม่ถูกหรอกว่าเขาตั้งนโยบายไว้นอกเหนือจากนั้นแบบไหน แบบที่สมัครปุ๊บปฏิเสธไม่ผ่านปั๊บอย่างที่เจอ เพราะระบุอาชีพไม่สัมพันธ์กับรายได้ที่มีอยู่จริง หรือบางคนก็มีนะ คือสมัครไปปั๊บก็ขึ้นสถานะการรอดำเนินการ และสุดท้ายก็ไม่ผ่าน ตรงนี้ก็หมายถึงว่าอาชีพที่คุณระบุไปเนี่ยก็ถูกใจเขานั่นแหละ แต่ว่ารายได้ใน statement มันไม่สวยหรู ถามว่าจะแก้ยังไงดี ถ้าคุณมีรายได้น้อยสมมติว่ามีไม่ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ให้คุณดูเลยนะว่า statement ของคุณมีเงินค้างหรือไม่ หรือว่าคุณเองก็กดเงินเกลี้ยงบัญชีทุกครั้ง แล้วก็ดูอีกว่าถ้าเกิดว่าอาชีพคุณมั่นคงอยู่แล้ว statement คุณสวยอยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณมาจบลงที่ว่าเงินคุณก็เกลี้ยงบัญชีเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ ซึ่งสรุปให้เลยนะ คุณจะต้องไปทำ statement ให้มันสัมพันธ์กับรายได้ซะก่อน แล้วคุณเองก็ควรจะมีเงินค้างบัญชีเดือนหนึ่งสามร้อยห้าร้อยต่อเดือน ทำต่อเนื่องไปสักระยะ สาม เดือนหรือไม่ก็ หก เดือนยิ่งดี แล้วคุณค่อยมาสมัครใหม่ ซึ่งจุดนี้ก็ต้องทำเหมือนกับคุณนี่แหละ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ